สวัสดีค่ะ ลงเอิร์ธจะมาตอบคำถามนะคะ เกี่ยวกับ Sweetpowder ตัวนี้แมว ถามกันมาเยอะมาก พี่คะทำไมทานแล้วประจำเดือนไม่มาคะ เรามีคำตอบค่ะ ขอให้ท่านนะคะ ทานไปจนกว่าประจำเดือนจะมา เพราะว่า Sweetpowder กำลังปรับสมดุลในร่างกายท่านนะคะ ให้ประจำเดือนมาปกติ ลดอาการปวดท้องประจำเดือน แก้ตกขาว เคลียร์นะคำถามนี้ ให้ทานไปจนกว่าประจำเดือนจะมา และช่วงประจำเดือนมานะคะ ช่วงประจำเดือนมา ให้หยุดทาน และช่วงระหว่างการทานนี่ เด็ดเด็ดขอบอก ให้งดหน่อไม้แตงกวาอาหารดองนะคะ เพื่อที่ประสิทธิภาพของสมุนไพรจะเข้าไปทำงานได้อย่างเต็มที่ ท่านก็จะดูม อยากดูมกันใช่ไหมล่ะ รู้ ขอบอก งดนะคะ งดอาหารดอง แตงกวา หน่อไม้ เพื่อประสิทธิภาพในการดูมของเรานะ ข้อควรระวังนะคะ คือ ทุกท่านเนี่ยรู้ว่าอยากได้สินค้าถูก แต่ท่านดูราคาที่ข้างกล่องสินค้ามันตั้ง900กว่าบาทนะคะ ทางเราขายก็ไม่แพงนะคะ ถ้าท่านหาถูกกว่า900กว่าบาทมากๆนี่ก็ต้องระวังนะคะ สินค้าปลอม ค้างสต็อก ทานแล้วก็ไม่ดูสุขภาพไม่ดีนะคะ ใครมีนะคะ ใครมี Sweetpowder อยู่ในมือนะคะ ถ่ายอัดคลิปมานะคะ ชิงรางวัล ได้ไปแล้วนะคะ น้องมิ้ว ถ่ายมาให้หลงเอ๋อเลยนะ เดี๋ยวหลงเอ๋อเอารางวัลให้ แต่ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย เคลียร์นะคะ เคลียร์